คราวที่แล้วเราเราจบที่ Buddhist Doctrine หรือ Buddhist Sect ก็คือพุทธนิกายนะฮะนิกายในพุทธศาสนา ก็จะมีสองนิกายก็คือพุทธศาสนาแบบเถรวาท แล้วก็พระพุทธศาสนาแบบมหายานนะ ครั้งนี้เราก็จะมาขึ้นคำใหม่ก็คือ Buddhist Trinity นะหรือ Buddhist Triad นะ คำว่า Triad หรือ Trinity อันนี้แปลว่ามีสามอย่าง มีองค์สามหรือมีสามสิ่งประกอบเข้าด้วยกันนะ คำศัพท์ภาษาอังกฤษนะอะไรก็ตามที่ขึ้นต้นด้วย T R I แบบเนี้ย มักจะหมายถึงสามเช่น triangle สามเหลี่ยม หรือ Trinity เอ่อ tricycle สามล้อนะ รถสามล้อนะภาษาอังกฤษเรียกว่า tricycle งั้นตรงนี้ Trinity ก็คือ สิ่งสามสิ่ง Buddhist ขยายข้างหน้า ซึ่งในที่นี้แล้วหมายถึงพระรัตนตรัยมหายานนะครับ อ่ะเตรียมสมุดมาจด นะ เขียนว่า ความรู้เรื่องพระรัตนตรัย บรรทัดใหม่ พระรัตนตรัยหมายถึง ที่พึ่ง สูงสุดสามประการ นะ ที่พึ่ง ทางจิตใจนะนะที่พึ่งทางจิตใจสูงสุดสามประการนะครับ สำหรับพระพุทธศาสนาเถรวาทเนี่ยสำหรับพุทธศาสนาแบบเถรวาท พระรัตนตรัยก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะลูกพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับ แต่สำหรับพุทธศาสนามหายาน พระรัตนตรัยก็จะแตกต่างกันออกไปนะ ก่อนอื่นอาจารย์ขออธิบายพุทธศาสนามหายานเล็กน้อยนะครับ อันนี้ยังไม่ต้องจดนะยังไม่ต้องจดให้ลูก อธิบายฟังอธิบายเล็กน้อย พระพุทธศาสนาลัทธิมหายานมหาแปลว่าใหญ่ ยานนะเนี่ยแปลว่าพาหนะ งั้นมหายานแปลว่าพาหนะ พาหนะลำใหญ่ว่างั้นเถอะนะ ก็จะมีพระพุทธศาสก็จะจะมีพระพุทธเจ้า ในหลายๆองค์เลยทีเดียวสำหรับพุทธมหายาน ไม่เหมือนพุทธเถรวาทที่จะมีพระพุทธเจ้าองค์เดียวก็คือพระโคตมะพุทธะก็คือพระพุทธเจ้าที่เป็นมนุษย์นะ ทรงประสูติมาแล้วก็ทรงออกผนวดและตรัสรู้แล้วก็ แสดงเผยแผ่หลักธรรม แต่พุทธมหายานเขาได้แบ่งพระพุทธเจ้าออกเป็นในหลายๆชั้นนะ พระพุทธเจ้าต่างๆในพระพุทธศาสนานิกายมหายานอันนี้ฟังให้พอรู้นะไม่ต้องจดเดี๋ยวจะ เยอะเกินไปนะครับ พุทธมหายานนะฮะ จะแบ่งพระพุทธเจ้าออกอยู่ในสามภูมิ และพระพุทธเจ้าจะมีรูปกายหรือมีกายเป็นสามแบบ เขาเรียกการแบ่งแบบนี้ว่าการแบ่งแบบตรีกายไตรภูมินะฮะ เริ่มต้นก็คือพระอาทิพุทธ เนี่ย พระอาทิพุทธเจ้า จะมีกายสภาวะเป็นธรรมกาย นะฮะและจะอยู่ในชั้นอรูปภูมิ นะนี่คือพระพุทธเจ้าสูงสุดเลยในพุทธมหายาน ก็คือพระอาทิพุทธ นะเป็นสภาวะเป็นธรรมกายอยู่ในอรูปภูมิ และพระอาทิพุทธนี้นะฮะ ก็ทรงได้สร้างพระพุทธเจ้าในชั้นรูปภูมิ นะ อีกห้าองค์เรียกว่าพระทยานิพุทธ ซึ่งมีสภาวะเป็นสัมโภคกาย ทั้งธรรมกายนี้ก็คือ มีแต่จิตภาวนานะมีกายเป็นธรรมไม่มีรูปร่าง ส่วนสภาวะสัมโภคกายก็คือมีรูปร่างที่เป็นอมตะนะ ไม่ ไม่แก่ไม่ตายไม่เจ็บ นะเป็นต้นนะ เป็นสภาวะเป็นสัมโภคกาย อยู่ในชั้นรูปภูมิมีห้าองค์นะฮะเรียกพระทยานิพุทธ นอกจากนั้น ยังมีพระพุทธเจ้าอยู่ในกามภูมิ ก็คือพระพุทธเจ้าที่เป็นมนุษย์นะ ก็คือพระมานุสิพุทธ นะ พระมานุสิพุทธเจ้าก็คือพระโคตมะพุทธะเนี่ยที่มาเกิดในโลกมนุษย์ จะมีสภาวะเป็นนิรมานกาย หมายถึงกายที่ แก่ได้แล้วก็แตกดับหรือตายได้นะพระมนุษยพุทธอยู่ในชั้นกามภูมิ สรุปไตรภูมิของมหายานก็จะมีกามภูมิรูปภูมิอรูปภูมิ นะ เหมือนกันกับ แบบเถรแบบเถรวาท แต่ในทุกภูมิ จะมีพระพุทธเจ้าที่ แตกต่างกันก็คือใน กามภูมิจะมีพระพุทธเจ้าเป็นพระมนุสิพุทธเป็นนิรมานกายแตกดับได้ไม่อยู่ยงคงกระพัน ต่อไปในรูปภูมิมีพระพุทธเจ้าคือพระธยานิพุทธอันนี้มีห้าองค์นะ และพระธยานิพุทธนี้ก็จะอยู่ในสัมโภคกายคือกายเป็นอมตะไม่ไม่แตกดับไม่ตายนะ แล้วก็ในชั้นอรูปภูมิก็คือพระอาทิพุทธอันนี้จะไม่มีรูปจะเป็นสภาวะเป็นธรรมกาย นี่คือ หลักแนวความคิดในพุทธศาสนามหายานนะ ทีนี้อาจารย์ขอลงไปที่พระธยานิพุทธห้าองค์ พระธยานิพุทธห้าองค์จะประกอบด้วย พระธยานิพุทธไวโรจนะ นะก็คืออยู่ที่เบื้องเกษตร นะเรียกว่าเบื้องเกษตรอยู่ตรงกลาง นะอยู่ อยู่ บน ตรงกลางของแผนผังนะครับ และเบื้องทิศตะวันออกนะ เบื้องทิศตะวันออกก็จะมีพระธยานิพุทธชื่ออักโสภยะ นะพระธยานิพุทธอักโสภยะเป็นพระพุทธเจ้าในเบื้องตะวันในทัพเกษตรเบื้องตะวันออก ส่วนเบื้องใต้จะมีพระธยานิพุทธชื่อรัตนสัมภวะนะ พระธยานิพุทธรัตนสัมภวะ ส่วนเบื้องตะวันตกนะ ซึ่งเป็นแดนสุขาวดีเนี่ย จะมีพระธยานิพุทธชื่อพระอมิตาภะนะ อยู่ใน เบื้องเกษตรทิศตะวันตก หรือในสุขาวดีภูมินะครับ และเบื้องทิศเหนือนะก็จะมีพระธยานิพุทธชื่ออโมกสิทธิพุทธะนะ ตะวันออกใต้ตะวันตกเหนือ พระธยานิพุทธอักโสภยะพระธยานิพุทธรัตนสัมภวะ พระธยานิพุทธอมิตาภะ และพระธยานิพุทธอโมกสิทธิพุทธะ ส่วนเบื้องกลางจะเป็นพระธยานิพุทธไวโรจนะนะครับ ในพุทธนิกายมหายานเนี่ยนะให้ความสำคัญกับพระธยานิพุทธอมิตาภะ เนื่องจากว่าเป็นพระธยานิพุทธในแดนสุขาวดีนะก็คือใน ชั้นที่จะทำให้มนุษย์หลุดพ้นได้นะ ดังนั้นที่พึ่ง หรือพระรัตนตรัยของมหายาน จะประกอบด้วยจดนะลูกจดนะ พระรัตนตรัยในพุทธศาสนาลัทธิมหายาน นิกายมหายานขอโทษ จะประกอบด้วยหนึ่ง พระทยานิพุทธอมิตาภะ นะ พระทยานิพุทธอมิตาภะ วงเล็บ เป็นพระทยานิพุทธ ในแดนสุขาวดี นะ เป็นพระทยานิพุทธในแดนสุขาวดีพระทยานิพุทธอมิตาภะ ส่วนสองพระทยานิพุทธนี้ท่านก็จะ เข้าฌาน และให้กำเนิดพระโพธิสัตว์ ผู้บริบาลพระองค์ขึ้นมานะ สองรูป หนึ่งก็คือพระโพธิสัตว์ อวโลกิเตศวร นะ พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร อ่ะ ก็คือพระโพธิสัตว์ ที่เกิดจากฌานของพระทยานิพุทธอมิตาภะ นะครับ ถือว่าเป็นพระโพธิสัตว์แห่งความมีเมตตากรุณา นะครับ สาม สาม พระโพธิสัตว์ปรัชญา ปารมิตา นะ พระโพธิสัตว์ปรัชญาปารมิตา ก็เกิดจากฌานของพระอมิตาภะเบื้องบน หมายเลขหนึ่งนี่นะ แล้วก็ถือเป็นพระโพธิสัตว์แห่งความ มีปัญญาและความบริสุทธิ์ นะพระปรัชญาปารมิตานะครับ ทีนี้ จะจดแทรกตรงไหนก็ได้นะ เวลาที่เขาทำบุคลาธิฐานหรือรูปเคารพของพระรัตนตรัยสามองค์เนี่ย เขาก็จะ มี อะไรอะความนิยมต่างกันนะ พุทธศาสนามหายานที่เข้าไปอยู่ในจีน ก็จะทำแบบหนึ่ง พุทธศาสนามหายานที่เข้าไปอยู่ในเขมรก็จะทำอีกแบบหนึ่งหมายถึงในเขมรโบราณนะครับ มาดูในจีนนะลูกนะ พัทยานิพุทธอมิตาภะ มักจะทำเป็นรูปพระพุทธเจ้า ทรงประทานพรอย่างนี้นะ หรือทำเป็นรูปพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมทำมือจีบขึ้นมาหรือทำมือประทานพรให้แบบนี้นะ และ ในเขมร พัทยานิพัทยานิพุทธอมิตาภะนิยมทำเป็นรูปพระพุทธรูปนาคปรก ปางสมาธิแบบนี้จดไว้นะลูก ในจีนนิยมสร้างเป็นรูป พระพุทธเจ้าประทานพรหรือแสดงธรรม บางองค์ก็นั่งบางองค์ก็ยืนนะครับ ส่วนในเขมร นิยมสร้างเป็นรูปพระพุทธรูปนาคปรก ปางสมาธิแบบนี้นะครับ ส่วนพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร นะในจีนอันนี้นี่คือพระธยานิพุทธอมิตาภะเห็นไหม ปางประทานพรนะ เนี่ยพระธยานิพุทธ อมิตาภะนะฮะปางประทานพรแล้วก็มือจีบข้างบนนะแสดงธรรม ส่วนในเขมรนิยมสร้างเป็นพระพุทธรูปนาคปรกปางสมาธินะครับ ส่วนพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร ในจีนนิยมสร้างเป็นรูปเจ้าแม่กวนอิม เห็นไหมลูกรูปเจ้าแม่กวนอิม แต่ในเขมร เป็นผู้หญิงนะในจีนแต่ในเขมรนิยมสร้างเป็นรูป ผู้ชายเป็นรูปบุรุษ นะ มีสี่กรมีสี่แขนถือสิ่งของต่างๆและผมเป็นทรงกระบอกแบบนี้ งั้นในจีนจะนิยมสร้างเป็นรูปเจ้าแม่กวนอิม ในเขมรนิยมสร้างเป็นรูปบุรุษมีสี่แขน แล้วก็ผมทรงกระบอกนะครับอันนี้เป็นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร พระโพธิสัตว์แห่งความมีเมตตากรุณานะครับ ส่วนอีกรูปหนึ่งคือพระโพธิสัตว์ปรัชญาปารมิตา ทั้งในจีนในเขมรน่ะ นิยมสร้างเป็นรูปผู้หญิงเป็นรูปสตรีนะฮะถือดอกบัวหมายถึงความบริสุทธิ์ หรือ ถือคัมภีร์หมายถึงปัญญา นะเนี่ย ใน เมื่อกี้ในจีนนะครับในเขมร นะวัฒนธรรมของโบราณก็นิยมสร้างเป็นรูปผู้หญิง ในมือถือดอกบัวหมายถึงความบริสุทธิ์ และถือคัมภีร์หมายถึงความมี ปัญญาบารมีนะเพราะพระโพธิสัตว์ปรัชญาปรมิตานะเป็นพระโพธิสัตว์แห่งความมีปัญญาและความบริสุทธิ์นะครับอ่ะ โน้ตไว้ข้างล่างหมายเหตุ หมายเหตุ พระโพธิสัตว์สององค์ นี้ เกิดขึ้นจากฌานของพระ อมิตาภะ ดังนั้น เราจึงมักเห็น รูปพระอมิตาภะ นั่งขัดสมาธิ อยู่หน้ามวยผมเสมอ นะ เราจึงมักเห็น รูปพระอมิตาภะ นั่งขัดสมาธิอยู่หน้ามวยผมเสมอ นะ อ่ะเห็นไหมลูกนี่ อาจารย์จะซูมให้ดูพระโพธิสัตว์พระโลกิเตศวรเห็นไหม มี รูปพระอมิตาภะองค์เนี้ยนั่งขัดสมาธิอยู่หน้ามวยผมนะเสมอนะครับ อ่านี่คือพระธยานิพุทธอมิตาภะ นะในจีนอันนี้ในเขมร เห็นไหมรูปเจ้าแม่กวนอิมหรือพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรในจีนก็จะมีพระอมิตาภะนั่งขัดสมาธิอยู่หน้ามวยผม นะครับ ในเขมรก็เช่นเดียวกันมีรูปพระอมิตาภะนั่งขัดสมาธิอยู่หน้ามวยผม นะครับ ที่อันนี้เป็นรูปของชวานะ ของชวานะ ข้างบนเนี้ยจริงๆก็จะมีรูปพระอมิตาภะนั่งขัดสมาธิอยู่หน้ามวยผมเช่นเดียวกันแต่ว่าผุไปแล้วพังไปหายสูญหายไปนะ แต่รู้แน่ว่าเป็นรูปพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรเพราะว่าที่ พระอังสะซ้ายด้านเนี้ย นะมีเส้นประคำยัชโยนะเป็นทำด้วยหนังกวางมีเสียนกวางอยู่ตรงนี้ก็รู้ทันทีว่าเป็นพระอวโลกิเตศวรนะฮะ นี่เป็น รูปพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรแต่องค์นี้พิเศษหน่อยองค์นี้เป็นองค์จำลองนะครับที่เราไปเจอที่ปราสาทเมืองสิงห์จำได้ไหมตอนเราไปทัวร์ปีหนึ่งนะครับ แต่องค์เดิมหรือองค์จริงอยู่ในพิพิธภัณฑ์องค์นี้ ก็เป็นรูปพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรนะจะเห็นว่ามี พระ รูปพระอมิตาภะนั่งขัดสมาธิอยู่หน้ามวยผม แต่องค์นี้เป็นพิเศษหน่อยเพราะปกติทั่วไปจะมีแค่สี่กรแต่องค์นี้มีแปดกรนะมีแปดมือ แปดแขนแปดมือถือของสำคัญต่างๆแล้วก็ ที่พระวรกายปรากฏรูปบุคคลเล็กๆๆๆนั่งขัดสมาธิอยู่เรียงแถวกันอยู่ในรูขุมขนนะ อันนี้ก็เป็นองค์พิเศษ ตามคัมภีร์มหายานนะ คัมภีร์ชื่อการันทวยุหสูตรหรือ สัทธรรมปุณฑริกสูตรที่กล่าวว่าทุกรูขุมขนของพระโพธิสัตว์พระโลกิเตศวร มีรูปบุคคล นั่งขัดสมาธิอยู่เป็นหมื่นๆองค์นะ อ่ะรูปนี้ก็เช่นเดียวกันเป็นรูปพระโพธิสัตว์พระโลกิเตศวร ผมเป็นทรงกระบอกและมีพระอมิตาภะนั่งขัดสมาธิอยู่หน้ามวยผม นะครับ รูปนี้ก็เช่นเดียวกันนะ นี่ เป็นของชวาเห็นไหมครับเป็นของชวานะ มีสายยัชโยประคำนะพาด องค์นี้เป็นพระปรัชญาปารมิตาแต่ว่าแขนหายหลุดหายไปนะ องค์นี้ก็เช่นเดียวกันเป็นพระโพธิสัตว์ปรัชญาปารมิตา ในมือจะถือดอกบัวและถือคัมภีร์นะมีรูปพระอมิตาภะนั่งขัดสมาธิอยู่หน้ามวยผม นะครับ สรุป พระรัตนตรัยมหายานนะรัตนตรัยมหายาน ก็จะประกอบด้วย นี่ หนึ่งโพธิสัตว์พระโพธิสัตว์นะ ภาษาอังกฤษ the a Buddhist saint saint เป็นคำที่ใช้ แทน นะ เปรียบเทียบในการ เรียกพระโพธิสัตว์ เรานำคำว่า saint จากศาสนาคริสต์มาซึ่ง หมายถึงผู้ที่เป็นผู้ช่วยพระเจ้าเบื้องบน หรือผู้ที่สามารถติดต่อกับพระเจ้าได้เป็น saint นะเช่นเราได้ยินคำว่า Saint John Saint Frank Saint Dominic อะไรพวกนี้นะ งั้นเราก็ยืมคำนี้มาก็คือผู้ช่วยพระเจ้าข้างบนนะเป็น พระโพธิสัตว์แบบพุทธโดยเอา Buddhist ไปขยายข้างหน้า ดังนั้น ถ้าเราจะ ให้คำจำกัดความของพระโพธิสัตว์ต่างๆเนี่ยเราก็ใช้คำว่า a Buddhist saint a Buddhist saint คำต่อไป อวโลกิเตศวระ ทับศัพท์ก็คือพระอวโลกิเตศวรนะ The Lord of Compassion The Lord of Compassion พระแห่งความเมตตากรุณา นะ พระแห่งความมีเมตตากรุณา ต่อไป ปรัชญาปารมิตา ปรัชญาปารมิตา ซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์แห่งปัญญาภาษาอังกฤษก็คือ The Lord of Wisdom นะ The Lord of Wisdom พระแห่งความมีเมตตากรุณา นะอ่ะนี่ก็คือคำศัพท์เกี่ยวกับพระโพธิสัตว์นะ อาจจะยาวนิดหนึ่งเพื่อ ทำให้ อ่า ทำให้เข้าใจนะครับ